สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อวานนี้ข้อยได้ไปซื้อปลาอยู่ของห้างของประเทศคนรัสเซียเนาะค่ะ หรือเมืองเยอรมันนี่เขาชื่อลุสลันเนาะค่ะพี่น้อง ไปพ้อปลาสะออนปลาหลายพี่น้อง ได้ปลาซาดีนที่เขาตัดหัวแล้วเขาแพ็คช่องแข็งมาขายแหมค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็มาล้าง ล้างดีๆ แล้วก็ อันนี้เขาแผ่ออกให้ เขามีไข่เด้ค่ะพี่น้อง ยายก็เลยมาแช่น้ำเกลือ กับผงนัวพี่น้อง กับรสดีกับน้ำตาล สิเอาไปตากแห้ง แช่ไว้ให้มันซึมเข้าไปในนี่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าไปในเนื้อปลา บัดนี้เฮาก็สิมาเอาขึ้นจากน้ำ แช่ไว้แต่มื้อคืนแล้วพี่น้อง สิมาซาวขึ้นจากน้ำให้สะเด็ดน้ำเนาะค่ะ นี่ ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำแล้วเฮาสิเอาไปตากเนาะค่ะพี่น้อง ปลาซาดีนพี่น้อง ตากแห้งพอดีได้คอนโดมา มาจากเมืองไทย คอนโดตากปลาพี่น้อง ผ้าดางแหล่ที่เขาเฮ็ดเป็นชั้น แต่เขาเอิ้นคอนโดเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ อันนี้มันก็สิซึมเข้าไปในเนื้อ สูตรของยายนัดเองพี่น้อง นี่ เวลาเฮาเอาไปตากแห้งแล้วมันก็สินัวเนาะพี่น้องเนาะ นัวผงชูรส นัว ใส่น้ำตาลนิดนึงพี่น้อง เพราะว่าหน้าร้อนนี่แมงวันมันหลาย ก็เลยได้คอนโดตากปลามาจากเมืองไทยพี่น้อง สามชั้นเด้อค่ะ หอบใส่กระเป๋าเดินทางมาพี่น้อง หาเทื่อเฮาอยากกินพวกเนื้อพวกปลาตากแดดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่วนตัวนี้มักกินปลาสุดๆล่ะพี่น้อง ปลาน้อยปลาใหญ่กินได้เบิดพี่น้อง ไปซื้อมาเมื่อวานพี่น้องเอ้ย ได้เทิงปลาแห้งปลาสด ได้เทิงแช่แข็งปลานะพี่น้อง ได้เทิงอันนั้นมาขาหมูปอดหมูพี่น้อง มาอยู่นี่ตะโดนตะดีบ่รู้จักว่าห้างนี่เขาขายปลาโดยตรงเด้พี่น้อง ก็เคยแต่ได้ยินแต่ชื่อ แฮ่งบ่ได้ไปจักเทื่อ นี่ ซาวขึ้นมาแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำแล้ว บัดนี้สูตรของยายนัดนี่สิเอาน้ำมันพืชใส่จักหน่อย เพื่อความแห้งเร็วแล้ว มันก็สิบ่ได้ติดเน็ตเนาะค่ะพี่น้อง ติดคอนโด เวลาเฮาไปตากแหมจ้ะ ซับๆ ให้เพิ่นสีแห้งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ใส่กระดาษอันในครัวนี่ล่ะพี่น้อง ซับให้เพิ่นสะเด็ดน้ำจักหน่อย แล้วก็เอาน้ำมันพืชใส่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สูตรของยายเองจ้ะ ปลาเฮาสิได้แบบใสงามแหมค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ก็งามอยู่เด้ เนี่ย เขาเจ้าตัดหัวออกมาแล้วพี่น้อง ไข่หลายๆ เด้ นี่ ยายเคยมาซื้อมาสองเที่ยวแล้วจ้าพี่น้อง ปลาเนี่ย แต่ว่าอันแช่แข็งมาบ่ฮู้ ซื้อมาที่มันมีหัวพร้อม เขาบ่ได้ล้างได้หยังพี่น้อง มาเสียเวลาล้างออก มาจกใส่จกหยัง ล้างขี้ดำๆ เพิ่นออกเนาะค่ะ เสียเวลาพี่น้อง อันเฮาบ่ฮู้เนาะ พอได้ไปเห็นอันนี้พี่น้อง เอามาเฮ็ดปลาแดกปลาร้าก็สิได้อยู่เด้พี่น้องเนี่ย ปลานี่พี่น้อง มันเป็นปลาซาดีนคือใดบุ แต่ว่ายายก็บ่ได้อ่านเบิ่งแผกมันเนาะพี่น้อง มาฮอดก็ไปเฮ็ดงานต่อเลยพี่น้อง เลิกมา 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่มเนาะ เมื่อคืนนี้พี่น้อง เลิกจากงานประจำแล้วยายก็ไปต่อร้านอาหารรับจ็อบเด้อพี่น้อง เอาของเข้ามา มาใส่ตู้เย็นไว้ บ่ทันได้ล้างได้หยังเด้พี่น้อง นี่ บัดนี้ยายก็สิใส่น้ำมันจักหน่อยเด้อพี่น้อง แล้วก็ค่อยเอาไปตากเนาะค่ะ บัดนี้แมงวันมันไห้หาโลด บัดนี้คอนโดเอามาจากเมืองไทยพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชจักหน่อยบัดนี้พี่น้อง หรือว่าผู้ใดมีน้ำมันงาก็ดีเนาะจ้า ยายผันบ่ได้ไปซื้อน้ำมันงามาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง รับเอินเนาะค่ะ น้ำมันเขาเอิ้นนะ เอินค่ะพี่น้อง นี่ ก็บ่ได้ใส่หลายเด้อจ้า ใส่พอให้มันดูเป็นเงางามจักหน่อยนะพี่น้อง นี่ก็สิเริ่มเอาไปตากแล้วจ้าบัดนี้ อันนี้หมักเกลือ หมักผงนัวแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ยายก็เฮ็ดน้ำหมักไว้เนาะค่ะพี่น้อง คือจั่งเฮาเฮ็ดปลาทูปลาหยังหมักเกลือประมาณนี้นะจ้า เฮาก็เอาเกลือเอาผงนัวละลายน้ำ เฮาก็แตะเบิ่งน้ำว่ามันเค็มมันนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งเอาปลาไปใส่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สูตรของยายเอง เพื่อว่ามันจะได้นัวเข้าไปในท้องปลานำเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นยายก็สิไปตากพี่น้อง แดดดีก็เลยเอาไปตาก เก็บไว้ทอด ได้ปลามาหลายอย่าง เทิงปลาแห้งปลาสดพี่น้อง สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่า ปลา ปลาซาบะก็ได้มาสองตัว ปลาสดเนาะพี่น้องเนาะ ปลาสด แล้วก็ได้ปลาอัน หัวปลาแซลมอนนำพี่น้อง แล้วก็ปลาแห้ง ปลาแห้งที่เขาเฮ็ดแห้งมาแล้ว จักสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง เป็นตาเอามาตำ ตำป่นผงแหมพี่น้อง อันนี้เอาไว้จักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปเอาปลามาให้พี่น้องเบิ่งว่าได้ปลาหยัง ได้เทิงหอยนางรมมาพี่น้อง คิดอยากเนาะ เอา พี่น้องเฮ็ดงานมา เฮาก็ซื้อกินเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ไปเอาไปเที่ยวไปหยังพี่น้อง เพื่อสุขภาพเจ้าของ อยากหยังเฮาก็ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาแพงไว้หยังในการกิน กินอาหารที่มันมีประโยชน์เนาะพี่น้อง เนี่ย ได้มาหลายอย่างหลายแนว ขาหมูก็ได้เด้พี่น้อง ขาจากหมูสองขา เขาเจ้าขายบ่แพงเนาะ ได้ฮอดปอดหมูพุ้นเด้พี่น้อง เอามาต้มมาไว้ เวลาเฮาบ่มีเวลาพี่น้อง เฮาลวกเฮานึ่งไว้จั่งซี้ เฮาก็เอามาปรุงเฮ็ดเวลาเฮานั่นเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเอาปลามาให้พี่น้องเบิ่งว่าได้ปลาหยังแหน่จ้ะ คอนโด คอนโดตากปลาพี่น้อง นี่ หอบมาจากเมืองไทยพุ้นเด้นี่ มึงหังไห้อยู่ข้างนอกรถแมงวันพี่น้อง นี่ สุดเท่านั้นละแนวตากปลา แมงวันมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พี่น้อง คอนโด คอนโด